สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ อ๋อวันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ อากาศเย็นสบาย เดี๋ยวพามาดู คนขับเทเลอร์ใหม่ครับ
โอ้เดี๋ยว
โอ้ ครับ
โอ้
ยังไง ขับดีไหม
ครับนิ่มอยู่
นิ่มบ่ โอ้ คนขับใหม่เอ็กดัมซิ่งครับ นี่ รับหน้าที่ขับเทเลอร์แล้ว ใบขับขี่อะไรโทรสามบ่
สาวสามไหมเหรอ
ฮะ
สาวสามเหรอ ไปที่สาวสาม
โอ้ นิ่มกว่ารถกระบะไหม
ไปทำอะไรมาไปตามวงมา ฮะโอ้ ไปแบบหนักรถเปล่าๆเลยเนาะ
เออ
จริงนะ
นั่งรถเปล่าๆเลย
เฮ้ย
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ
ไปหนักรถเปล่าๆไม่มีประโยชน์เลย กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
ผมก็ไม่ได้นอนเนี่ยพี่
โอ
จะหลับไอ้เอ็ก้ฟังนึง ไอ้เหยียบโอ้โอ้โอ้ไม่ได้แล้วเว้ยนอนไม่ได้เลย พอกลับกลับเราจะหลับปุ๊บมันมันเห็นมองเห็นผมจะหลับปุ๊บมันเหยียบ ขึ้นร้อยสามฟังนึงผ่อนอีกเอ็กผ่อนผ่อนลงเวอร์ฟังนึงไอ้แก ขึ้นอีก
ถ้าพี่บอยขับมาโอ้ถึงแจ้งแล้ว
เออ ตอนเติมน้ำมันครับไป
ปั๊มน้ำปั๊มนั่นน่ะปั๊มน้ำมันพีทีเมื่อวาน
หาจานชูครับ วันนี้จะเข้าไปหาจานไทยครับวันนี้ เดี๋ยวพาไป ดูฮาล็อกได้ไหมนะ เอาเอ็กเอาน้ำ อยู่หลังรถอ่ะ ไม่หล่นหายเฉยเลย
ไม่หล่นอ่ะ
ครบแล้วบ่ ต่อปัญหา ปั๊มพีทีน้ำมันหมดครับ โอ้หมดดีมากเลยเมื่อวานผมเติมก็น้ำมันหมดวันนี้แวะเข้าไปก็น้ำมันหมดครับ โอ้ <laughs> เฮ้ยไปไหนน่ะ เอ้า มันไปไหน
อ้าวทำไมไม่เข้านี่เออไม่เข้านี่
ฮะ ไม่รู้แล้ว โน ไป
ตามมาเหรอ
อืม
เอาเราเข้านี่ไม่ดีเหรอ
แซงไปเลยไปเข้าตรงนู้น เกิดอะไรขึ้นครับงานเข้า เป็นไรเป็นไร โอ้บุกกี้ อะไร โอ้ เกือบชน พอแล้ว พอไหม
เอาไม่ไม่ให้มัน
ฮะ เออ โอเค อาร์ตไอ้ช่วยกันหน่อย
นี่ตรงไปตลอดเลยใช่ไหม
นี่ตรงไปก็ถึงแล้วนี่ข้างหน้านี่ โอ้บรรยากาศเย็นมากเลยครับ จานไทยอยู่อยู่ตรงนี้เลยนี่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  จานไทยอยู่ประมาณตรงนี้ จานชูอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดู
อย่างนั้น
เออรถใครขับหรือเปล่า <laughs>
อ๋อ
ดูทางเข้าไปข้างในครับ
คนขับเล่นหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเขา ขับไปในกันมา
ไหน
อ๋อ หัวมันอยู่ในแล้ว
ขยับออกให้มา
ใครตะเนียด
พระเนตร ใช่ไหม
ใช่ใช่มั้ง
สี่คูณสี่แม่นี่ลี โอ้เนี่ยนะพาดำซิ่งตัวนี้ ใช่ไหม ว่าก็ซื้อรถมาใหม่อ่ะ
นี่ไรสังกัด
นี่ไม่ใช่
นี่
ใช่เหรอ
เรียนมีดับโคราชตัวเนี่ย
ใช่เหรอ ป้ายแดงเนี่ย
ดูรถใครครับ
รถไข่ นู่นไรสกัดอยู่นู่น นู่น อ๋อรถเจ้าของที่
ใช่ไหม
อืม นี่ไรสกัด ดังเซิงอยู่นี่ครับ
เออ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 ก็เออ
เออเอออะไร เอออะไร
อ่าเวลาแกถ่ายคลิป
โอ้ไปดูสระจานชูหน่อย โอ้เย็นมากครับ อากาศเย็นเจ็บเลย โอ้ เย็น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  เนี่ยลูกข้างล่างเนี่ยได้ข่าวว่าขุดไปได้ครับอยู่ข้างล่างนี่ โอ้ยหนาวหนาวหนาว โอ้ย ป้าเปลี่ยนที่ขุดไป
บ่เปลี่ยนบ่ได้เพราะว่ามันมันสวนซ่าข่อยมันเสียหายหลายคนแล้วแหม
อ๋อ <laughs>
ว่าน
งานต้องรอให้มันแห้งก่อนเนาะ ไหนเขาว่าจะสร้างบ้านตรงไหนว่าจะถมสร้างบ้าน โอ้ เปียเลยครับ ฝีมือจานชู โอ้ สวยงามมาก โอ้ ดินสวย ดินสวย อู้ เริ่มจะเข้ามือแล้วมั้งนี่ ดูลักษณะการขับแล้ว เร่งเครื่องเบาๆครับ
แกไปแกไปบ้านนานนะนี่ถามเรื่อง
ฮะ
ถ้าถ้าย้ายดินไปลงมุม
เอาตั้งลำใหม่ครับ อ๋อ ตั้งลำอย่างนี้เลย แล้วก็ดึง slope เอาเลยครับ นี่ครับ ได้วิชาความรู้แล้ว นี่ ตั้งลำแนวนี้เลย แล้วจานชูจะดึง slope เลยครับ เดินแนวยาวเลย อึ๊บ นี่ครับ อ๋อ เดินแนวยาวเลย เดินแนวยาวตามที่ตั้งลำไว้ แล้วก็เดินดึง slope ไปเลยครับ แจ๋ว โอ้ สุดแขนพอดีเลย อากาศเย็นแบบนี้เสียงเครื่องเพราะมากเลยอะ รถมันไม่ร้อน อู้ อู้ โอ้ มาแต่เช้าแท้ โอ้ โอ้สวยเนาะ ฝีมือน่าเลย เปียเลยยังครับยังครับ ฮะ ลองงานอะไร <laughs>